สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์ สัปดาห์นี้นะคะสำหรับงาน Motorshow ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นจบกันไปแล้วก็จริง แต่ว่ายังมีรถอีก สอง รุ่นที่มีการเปิดตัวกันไปในงาน Motorshow ปีนี้ เป็นรุ่นที่น่าสนใจเชียวล่ะค่ะที่จะนำเสนอกับคุณผู้ชมในช่วงแรกของรายการ ส่วนช่วงที่สองของรายการนั้น เรามาเอาใจคนคอเร็วคอแรง ชอบในเรื่องการแข่งขันของรถจักรยานยนต์ เรามีกิจกรรมงานแถลงข่าว Yamaha Moto Challenge ซีซั่นที่ สิบ ซึ่งเป็นการจัดขึ้นด้วยความร่วมมือเพื่อการศึกษาของวงการมอเตอร์สปอร์ต สู่ความยั่งยืน แต่เรื่องราวของสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ ณ บัดนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha อย่างที่ทางรายการรายงานกันไปนะคะ ในการเกาะติดข่าวสารเรื่องของวงการรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะแบรนด์ Yamaha ซึ่งเป็นกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี ในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบห้า ปีนี้แบรนด์ Yamaha ปิดตัวเลขการจองรถในงาน สวยงามเชียวค่ะด้วยตัวเลข หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก คัน สัปดาห์นี้ในช่วงแรกของรายการ เรายังคงครุกรุ่นกับรถจักรยานยนต์ Yamaha ถึง สอง รุ่นด้วยกัน ที่มีการเปิดตัวกันไปใน Yamaha บูธงาน Motorshow ปีนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ารถทั้งสองรุ่นที่มีความโดดเด่น ที่เปิดตัวกันไปในงาน Motorshow ปีนี้นั้นเป็นรุ่นไหนบ้าง ตามดิฉันไปเลยค่ะ สำหรับรุ่นแรกที่มีการเปิดตัวกันไปใน Yamaha Booth งาน Motorshow สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นที่คนไทยให้การตอบรับดีพอสมควรนั่นคือรุ่น New Yamaha อาร์ สิบห้า และ New Yamaha อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected ซึ่งมีสีสันใหม่ Born to be One เร็วดังใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง แค่สโลแกนก็กินขาดแล้วใช่ไหมคะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับคอเร็วคอแรงกับความเป็นรถสปอร์ต สายพันธุ์ ดี เอ็น เอ ตระกูล R Series และเมื่อคนกับรถมอเตอร์ไซค์หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ในทุกๆจังหวะการเต้นของหัวใจ ก็ต้องเร่งกันไปให้ถึงขีดสุด New Yamaha อาร์ สิบห้า Connected ซึ่งมีดีไซน์ที่เท่ดุดันสปอร์ตในทุกองศา มาพร้อมกับรุ่น New Yamaha อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected จุดเด่นของรถรุ่นนี้นั้น เป็นจุดเด่นที่มีความเฉพาะตัว มี Aerodynamic Design เอกลักษณ์เฉพาะจากตระกูล R Series ดี เอ็น เอ มาด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ ล้ำหน้าถึงขั้นกับเทคโนโลยี Y Connect Application ซึ่งมีการเชื่อมต่อข้อมูลรถ ประโยชน์ก็คือผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับรถเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้ความเร้าใจยิ่งขึ้นในเฉพาะรุ่นของ New อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected มาพร้อมกับระบบ Quick Shifter สามารถเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ให้อารมณ์การขับขี่เดียวกับรถในสไตล์ซุปเปอร์สปอร์ตและยังมีระบบ Traction Control ช่วยลดการลื่นไถลของล้อหลัง และระบบเบรกของรถรุ่นนี้นั้นเป็น เอ บี เอส ช่วยลดอาการล้อล็อกเวลาเบรกกระทันหันสำหรับ New อาร์ สิบห้า Connected และ New อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected พร้อมที่จะให้คุณพุ่งทะยานไป สู่ความเป็นหนึ่ง เวอร์ชันนี้มาด้วยกัน สี่ สี นั่นคือ อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected มีสีขาวดำ และราคาแนะนำกลาง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับ New อาร์ สิบห้า Connected มาพร้อมกันถึง สาม สี อาทิ สีขาว สีน้ำเงิน สีดำ ราคากลางแนะนำ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และคุณผู้ชมยังมั่นใจในประสิทธิภาพและการรับประกันที่อุ่นใจจากแบรนด์ Yamaha ด้วยการรับประกันถึง ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโล ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนทำมาก่อนนอกจาก Yamaha เท่านั้น ยังมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ที่จะขอแนะนำนั่นคือ New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า มาในสีใหม่ ดี เอ็น เอ สายพันธุ์สปอร์ต สะท้อนความเป็น Exciting Blood แรงเข้าเส้น รุ่นนี้ได้รับความนิยมจากแฟนๆ ของ Yamaha เป็นอย่างยิ่ง สำหรับ New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า สัมผัสประสบการณ์ความแรงที่เร้าใจฝังลึกอยู่ใน อาร์ ดี เอ็น เอ ท้าทายไปให้สุด มาพร้อมกันถึง สาม สีใหม่ ลวดลายกราฟิกใหม่บนรถที่ให้ความโดดเด่น เสริมลุคให้ดูสปอร์ต ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ เกียร์สปอร์ต หก สปีด คลัตช์มือ ระบบเบรกหน้า เอ บี เอส มาพร้อมกับแม่ปั๊มล่าง สอง ลูกสูบ ช่วยลดอาการล้อล็อกขนาดเบรกกระทันหัน เพื่อให้คุณผู้ชมไม่เสียอาการควบคุม สำหรับโช้คหน้าและหลัง มีซับแรงสะเทือน ทำให้คุณผู้ชมนั่งสบายทรงตัวได้เป็นอย่างดี และให้ความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาวะของถนน สำหรับ New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า พร้อมให้คุณผู้ชมสัมผัสประสบการณ์ความแรง มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม สี อาทิ สีเทาเขียว สีแดงเทา และสีน้ำเงิน สำหรับสนนราคาเป็นราคากลาง เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมให้คุณผู้ชมคุ้มค่าไปด้วยการรับประกันนานถึง ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโล ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนทำมาก่อนนอกจาก Yamaha เท่านั้น สำหรับช่วงที่สองของรายการนั้น เรายังมีกิจกรรมงานแถลงข่าว สำหรับคนที่ชอบความเร็วความแรงบนสนามแข่งขัน แต่จะเป็นกิจกรรมงานแข่งขันไหนนั้น อยากให้คุณผู้ชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกันค่ะ